ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผมคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมา เก็บตุ้มดักปลาไหลครับผมเมื่อวานผมได้มาใส่ตุ้มไว้สิบลูกครับผม หมายที่ผมดักก็จะเป็นเนี่ยครับผมสวนยางสวนยางที่ผมกรีดนี่แหละครับผมพอดีเขาเอาแมคโครมาลอก คันคูคันคลองขึ้นใหม่ๆครับผมเนาะก็เลยเอาตุ้มมาดักไว้เมื่อวาน สิบลูก เขาลอกฝั่งโน้น ฝั่งนี้มันจะเหลือหญ้าเป็นหย่อมๆครับผมผมจะดักตามหญ้าหย่อมๆเนี่ยที่ผมดักไว้เมื่อวานครับผมเดี๋ยวลองมาลุ้นดูว่า จะมีตัวไหมครับผม จะติดให้เราสักกี่ตัวครับผม ไอ้ตรงนี้ผมเคยมาทำคลิปไปหนนึงครับผมช่วงที่ผม ดักปลาไหลให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชม ครั้งแรกๆตั้งแต่สี่เดือนที่แล้วครับผม ที่ผมทำเหยื่อทำ เหยื่อหอยกะปิครั้งแรกครับผม เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ เมื่อวานลงคลิปหนูไปครับผมพอดีคลิปติดเหลืองผมเลยลบออกลงไปได้ชั่วโมงเดียวครับผมเนาะก็ขอบคุณนะนะ เอที่คอมเมนต์มาบอกนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ผมก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนะครับผมผมก็ไม่รู้ผมก็ให้ดูหนูให้ดูอะไรเงี้ยพอดีคลิปมันติดเหลืองผมเลยลบออกไปแล้วครับผมลงได้ชั่วโมงเดียวครับผมลบ ก็ขอบคุณนะนะที่เข้ามาบอกครับผมเห็นคอมเมนต์พอดีผมเข้าไปเห็นคอมเมนต์สองสามคอมเมนต์ ว่าระวังคลิปจะปลิวคลิปติดเหลืองครับผมเนาะ นี่ก็มีรอยคนมาดักหนูเหมือนกันนะครับผม นั่นนะผูก ถุงขาวๆครับผม นี่จะให้แม่บ้านเก็บ กระถางออกเขาจะเอาแมคโครเขี่ยพื้นที่มันเตียนครับผม เอาออกเลยเอาออกมาไว้ร่องนี้ เอาออกสองร่องเลยออกมาไว้ร่องที่สามแมคโครมันจะเขี่ยอย่างนี้ เจ้าของบริษัทเขาจะเข้ามาผมก็จะเอาแมคโครเขี่ยทางทำทางใหม่ครับผม ยางนี้เขาก็ปล่อยให้เหมานะครับนี่ปล่อยให้เช่า ไปครับผมเดี๋ยวไปดู ปลาไหลเรา ว่าจะเป็นยังไงครับผมสิบลูกเหยื่อก็จะเป็นเหมือนเดิมครับผม หอยกับกะปิสองอย่าง ตรงไหนวะกุ๊ก อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับผม นี่ครับผมลูกแรกเนาะ ยังไงก็คนไหนเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพานหมีด้วยนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปครับผม โดนครับผม หนึ่งตัว แถวบ้านผมหม้อนอกเยอะครับผมนี่ แต่ ที่ผมกรีดยางอยู่แต่ก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่เวลาผมไม่ได้กรีดกลับบ้านไปก็จะมีคนมาช็อตหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรก ตัวไม่ค่อยโตครับผมตัวกำลัง ต้มเป็ด ลูกที่สอง มาครับผมลูกที่สอง โอ้ยแห้วมีแต่อะไรอะ แมงตับเต่าครับผม จะเหลือสักกี่ตัว สองลูกหนึ่งตัวครับผม ฝั่งนู้นเป็นถนนครับผม อย่างว่ามันติดถนนนะมันจะเหลือหม้อช็อตหรือเปล่า นี่ก็ยางที่ผมกรีดแล้วครับผมหายบ่อยครับผมนี่ยางสวนนี่ พอมองเห็นขาวๆเขาก็เข้ามา เอาก่อนเจ้าของอีก <laughs> อ้าวโอ้นี่ ลูกที่สาม โอ้นี่ติดหลายตัวอยู่ครับโอ้แต่ตัวเล็กครับผม กี่ตัวเนี่ย ตัวติดเดียวเอง เนี่ยครับผม <laughs> ตัวยักษ์ไส้เดือนเนี่ยสามตัวครับผม เดี๋ยวค่อยปล่อยมันครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ไปครับผมเดี๋ยวไปดูลูกต่อไป โอ้นี่ก็ติดครับผมแต่ตัวไม่ใหญ่ครับผม ตัวเท่าลูกเมื่อกี้เลย เนี่ยครับผม เนี่ย ไซส์เล็กๆกี่ตัวเนี่ยนี่ก็ สองสามตัว เดี๋ยวค่อยปล่อยครับผม ตัวใหญ่เขาเอาไปกินหมดแล้วมั้ง ไปครับผมลูกต่อไป ลุ้นลุ้นลุ้นลูกต่อไปครับผม เป็นยังไงลูกนี้ โอ้นี่ก็ติดตัวติดหนึ่ง ดูครับผมมีแต่ลูกมัน ตัวเท่ากับไส้เดือน นิ้วก้อยผมยังใหญ่กว่าอีก <laughs> เออนี่ตัวสวยนะครับผม ตัวดีหน่อยครับตัวนี้ เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ตัวนี้ตัวสวยอยู่ครับผม มาแล้วตัวเริ่มใหญ่แล้วครับผม ตัวเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อย อืมเสียงปลาช่อน น้ำกระเพื่อมเลยครับผม ปลาช่อนกัดลูกปลาตบเลย ลูกนี้เองเอียงเอียง เอียงยังไง โอ้ ตัวสวยครับผมกี่ตัวเนี่ย สองสามตัวครับ สองตัวตัว สวยอยู่ครับผม มาแล้วครับผมตัวใหญ่ๆเนาะ ตัวเริ่มมีไซส์มันเริ่มมาแล้วครับผม กุ๊กขี่มอไซค์มานี่เลย บอกแม่บ้านขี่รถ มานี่เลยครับผมเดี๋ยวออกทางนี้เลย อืมลูกนี้เอียงเอียงอีกแล้วครับผมนั่น นั่นครับผมเอียงเอียงอยู่แล้ว จอดนี่แหละก่อน ฮะ เดี๋ยวเขาก็มาเก็บมั้ง มันจะเขี่ยตรงไหนก่อนไม่รู้นะ เอียงเอียง โอ้ อันนี้ตัวสวยเลยครับผมสองตัว ดูครับ สองตัวสวยๆครับนี่ แมคโครยังมาเขี่ยข้างๆนี่ครับผมเจ้าของที่เขาจะมา กุ๊กไหนเอาตุ้มไว้ก่อนนะ เหลืออีกสองลูกมั้งครับผม สองลูกหรือลูกเดียวนี่แหละเดี๋ยวนับก่อน กี่ลูกก็กุ๊กนับดูดิ
สองสี่หกแปดเก้า
เก้าเหลือลูกหนึ่ง ไปครับผมลูกสุดท้ายเดี๋ยวไปลุ้นกันลูกสุดท้ายจะติดไหมครับผม เก้าลูกมีไม่ติดอยู่ลูกเดียวครับผมเมื่อกี้ที่ผมเก็บมา ติดอยู่แปดลูกแต่ <laughs> ตัวเล็กครับผม ฝั่งนู้นเขาขุดออกที่แรกฝั่งนู้นรกครับผม เขาลอกออกหมด ลูกที่สิบ นิ่ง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  โอ้มีตัวอยู่ครับผม สองตัว สองตัวครับผมนี่ ลูกที่สิบติดสองตัว เดี๋ยวไปไปเทอยู่บ้านเดี๋ยวจะเอาตัวเล็กมาปล่อย ไปครับผมเดี๋ยวไปเทปลาไหลดูที่อีกทีที่บ้านครับผมเนาะเดี๋ยวจะผมจะคัดเอาตัวเล็กมาปล่อยครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผมจะติดสักกี่ตัว สิบลูก เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม มาครับผมเดี๋ยวมาเทปลาไหลรวมกันดูครับผมเนาะ สิบลูกนี่มีอยู่ลูกหนึ่งครับผมไม่โดนครับผมเนาะโดนอยู่เก้าเก้าลูกแต่ไม่ใช่เก้าตัวนะครับผมหลายตัวกว่านั้นนี่ครับผมลูกนี้ไม่โดน
อันนั้นตัวใหญ่เหรอ
เออมีตัวใหญ่อยู่นี่เดี๋ยวเทตัวใหญ่ลงเลยครับผมนี่กุ๊กถือกล้องหน่อย สองตัว ตัว กำลังครับผมกำลังสวย อันนี้ตัวเดียว นี่ก็ตัวเดียวครับผม สามลูกสี่ตัว อันนี้ อันนี้สามตัวครับผม สี่ลูกเจ็ดตัวแล้วครับผม แต่ตัวเล็ก มีตัวเล็กตัวหนึ่ง
โอ้ได้หลายหลังเลย
สิบลูก
อ๋อเยอะเลย
ใส่ไว้สิบลูกอันนี้สองตัวครับผม นี่สองตัวแต่ตัวไม่ใหญ่ ตัวใหญ่หมด
ก็น้อย ตัวเดียว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไส้เดือนนะครับผมนี่ปลาไหลน้อย <laughs> เดี๋ยวเอาไปปล่อยคืนครับผมนี่ เดี๋ยวเวลามันโตเดี๋ยวไปเอามันใหม่ <laughs> นี่ก็ตัวไม่โตครับผมดูดู จะกระไส้เดือน
ลูกมัน
<laughs> ดูดีครับผม เดี๋ยวไปปล่อยคืนครับผมดู
ลูก
แต่ละตัว ปลาไหลเพิ่งเกิด
นี่ถ้าเอาไปขาย
มาถ่ายปลาไหลให้เห็นอย่างนี้มันมันมันไม่เห็นเป็นไรเหมือนหนูอะเนาะ
ปล่อย
หนู มัน ไม่รู้คลิปไม่เหมือนกันมั้ง <laughs> นี่ครับผม มีแต่ลูกมันครับผม โอ้อันนี้หลายตัวนี่ดู <laughs> ตัวเล็กๆก็เข้าครับผมดู <laughs> เดี๋ยวจะเอาไปคัดออกไปปล่อยครับผมตัวเล็ก
ลูกเต่าเขาหมด
เพิ่งเกิดเมื่อวานนี่แล้วมั้งนี่ตัวเล็กเลย <laughs> เออนี่ตัวสวยนะครับผมนี่ นี่ครับผลงาน ตุ้มสิบลูกครับผมไม่ติดอยู่ลูกเดียว ตัวเล็กเข้ามาหลายตัวครับผมชุดนี้เนาะ ก็ เหมือนเดิมครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีครับผม เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กผมจะคัดไปปล่อยครับผมไอ้ตัวใหญ่นี่เดี๋ยวจะเอาไว้ ขาย นี่ครับผมตัวอย่างเงี้ยจะเอาไปปล่อยนี่ <laughs> เดี๋ยวเวลามันโตเดี๋ยวจะไปเอามันใหม่ นี่ครับผม จำหน้าไว้นะ <laughs> ไปปล่อยแล้วโตขึ้นในเข้านะตุ้มเนี่ย ไปครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม มาครับผมเดี๋ยวมาปล่อยมันคืน ธรรมชาติ <laughs> ตัวมันเล็กครับผมเนาะเดี๋ยวต้นมันโตครับผมค่อยมาเอามัน ไป โตก่อนเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนโต <laughs> ไปครับผมกลับบ้านครับ